สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กินไรดีกินดีอยู่ดีบายแม่โอและมีตังแต่วันนี้ ขาดมีตังนะคะ เพราะว่ามีตังไปโรงเรียน คือ วันนี้แม่โอจะพา มาดูสวนพริกค่ะ คือมันเป็นสวนพริกอยู่กลางทุ่งนา เดี๋ยวจะเอาให้ดู เราเดินมา แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ เรากำลังเดินไปที่สวนพริกกลางทุ่งนา <laughs> เอาลืมตะกร้าไว้ที่รถ ไกลมาก เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะคะให้ดูรถ ปาดพริก คอกวัว โอ้มัดสิกินคอยแล้วบาทนี่มัดโดดคักๆโอ้ใช้ขี้ โอ้โหปุ๋ยชั้นดี ดูขาวๆอยู่นู่นจอดรถไกลมาก แต่ว่าตอนนี้มาดูพริกกันค่ะ โอ้ ว้าวสวยงามสดๆใหม่ๆสวนพริกค่ะ กี่แบบคะ เราจะมาดู แบบอย่าง แม่โอจะไปเป็นเกษตรกรละ ว้าวสวยจังเลย แปลงผักปลูกธรรมชาติ อุ้ย เป็นมิตรกันเป็นมิตรกันมาเบิงสวนซื่อๆอย่ากัดเด้อ
บ่เป็นหยังหรอกเพราะว่าข่อยอยู่
ได้อยู่บ่ยาย
ได้เลยบ่พี่อึดอยาก สวนนั่นเห็น
อุ้ยอย่ากัดอย่ากัด
กับปีหลายๆก็มาถ่ายให้เนี่ย
คนเก็บหมักพริกค่ะ ป้าดงามแท้ โอ้ปลูกอยู่กลางทงสวยงาม ผักอีตู อันนี้ซ้ำจังไดอันนี้คือขึ้นต้นหน่อยงามจังสี่จะเฮ็ดจังไดจ้ะอันนี้นะ โอ้ย
เขาก็ปลูก
อ๋อหัวแต่ปลูกมันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่แม่นบ่จ้ะ เราก็มาดูสวนพริกค่ะแต่ว่าชอบแปลงผัก ต้นแมงลักมากสวย แล้วก็ปลูกได้ต้นเล็กแบบกระจุ้มกระจิ้มน่ารัก เห็นแล้วแต่ว่าพริก เขาปลูกเป็นแบบธรรมชาติดีตามคันเทนา มันจะเจอ ฟักทอง หุย แป๊บนึงสุดยอดเลย ฟักทองดูดิธรรมชาติเดี๋ยวเอาให้ดูฟักทองค่ะ โอ้ ฟักทองค่ะ โอ้ยอยู่ชนบทนี่ไม่อดตายนะคะ ถ้าอยู่แบบนี้ถ้าไม่เป็นหนี้
คุ้ยพร้อม
ถ่ายแล้ว present หน่อยสวนหมักพริกน่ะ
อัน
ดูยายแบบมีความสุขมากกับ
พักอันพักนี่ยังแล้วก็อันบ่ได้นี่แล้วก็เอาลกหญ้าให้งัวแล้ว แล้วเสียหญ้าแล้วก็ไปล้างน้ำ